ครับ
ขออนุญาตถามถึงค่ายนิดนึงค่ะพี่บอยตอนนี้น้องๆในค่ายคือตามข่าวมาว่าล่าสุดเมื่อเช้านี้เขาบอกว่าตอนนี้แบบโตโน่กับกันนี่เริ่มแบบ
เล่นละครด้วย
แล้วก็เริ่มแบบเหมือนแบบไอ้นี่กันยังไงแบบ ไม่ถูกกันแบบแย่ง
ใช่แล้วทีนี้
แย่งชิงเป็นลูกรักคิดเห็นยังไงบ้างค่ะล่าสุด
อืม <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับข่าวลือทั้งนั้นครับ
ค่ะ
<laughs> ก็เล่นละครด้วยกันก็ดีสิครับเขาก็ต้องร่วมงานกันเขาก็ต้อง เข้ากันให้ได้เขาถึงจะเล่นละครด้วยกันได้
แต่ทีนี้มีคนมองว่าน้องกันน่ะจะมาแซงโตโน่เป็นลูกรักพี่บอยแน่
<laughs> โอ้ยเอาเถอะครับมีงานกันดีกันทุกคนผมดีใจหมดนะครับไม่ว่าใครจะ ได้งานดีๆทำงานดีๆแล้วก็ทำออกมาให้ดีๆก็ดีทั้งนั้นไม่ได้ว่าจะต้องว่าแบบว่าใครก่อนใครหลังอะไรอย่างนั้นไม่มีครับไม่ใช่ครับ
แล้วจริง
นี้ต้องเรียกทั้งสองคนคุยก่อนนะคะ
ไม่เห็นต้องคุยอะไรเลยครับ <laughs> ไม่มีอะไร
ๆแล้วจริง แล้วจริงๆแล้วคือสองคนนี้เป็นลูกรักพี่บอยเลยหรือเปล่าคะ
คือผมว่าเขาตั้งใจทำงานทั้งคู่นะครับเขาตั้งใจทำงานทั้งคู่กันก็ตั้งใจทำงานในเรื่อง
ค่ะ
ของการร้องเพลงมากๆเขาก็ร้องดีมากๆละครก็ถือเป็นศาสตร์ใหม่ของเขาแล้วเขาก็ตั้งใจมากๆส่วนโตโน่ก็ เล่นผ่านการแสดงละครเวทีมาแล้วแล้วก็เพิ่งได้เริ่มเล่นละครโทรทัศน์เมื่อปลายปีที่แล้วแต่ยังไม่ฉายนะครับก็ถือว่าเป็นมือใหม่ทั้งคู่สำหรับละครนะครับก็ต้องยังต้องพัฒนากันอีกเยอะครับยังต้องฝึกฝน ฝึกปรือกันอีกเยอะนะครับ
ด้วยความที่ว่ากันเขาอันดับหนึ่งแต่แบบโตโน่เนี่ยเขารองอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบงานเหมือนตอนนี้โตโน่มาแซงกันแล้วคนเลยบอกเอ๊ะจะมาเบียดงาน
อ๋อไม่หรอกครับผมว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ความสามารถแล้วก็ศักยภาพของแต่ละคนนะครับที่ว่าแต่ละคนทำได้ หลายอย่างหรือเปล่าทำได้กี่อย่างยังไงนะครับ จำนวนงานไม่ได้เป็นตัวตัดสินแต่ถ้าเผื่อคุณทำหนึ่งงานแล้วมีคุณภาพมากๆแล้วก็เป็นที่สุดของงานนั้นๆ คุณก็เป็นที่หนึ่งได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่ว่างานเยอะงานน้อยไม่ใช่
จริงๆพี่บอยมีวิธีแบ่ง โตโน่แนวนี้แบ่งงานกันแนวนี้ ยังไงบ้าง
มันมีอยู่แล้วครับด้วยความเหมาะสมของตัวเขาทั้งคู่ครับของทุกคนนะครับผมว่ามันต้องแบ่งกันอยู่แล้วว่าใครเหมาะสมกับอะไรแล้วก็ในเรื่องของเวลาและความเหมาะสม
เรียกว่าจะไม่มีปัญหาร่วมค่ายอะไรกัน
<laughs> ไม่มีแล้วครับมันจะมีได้ไงครับ
เรียกว่ายังรักกันดี
<laughs> ครับ
ดูเหมือนเดอะสตาร์รุ่นนี้จะส่วนใหญ่งานจะเป็นการโตโน่แล้วของคนอื่นนะคะ
อะไรนะครับยังไงนะ
แล้วเดอะสตาร์รุ่นเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานเนี่ยการโตโน่จะเยอะแล้วเดอะสตาร์คนอื่นๆนี่
ก็ฤทธิ์ก็มีอยู่นะครับฤทธิ์ก็มีอยู่ เขาก็มีซิทคอม นัดกับนัดนะครับที่ก็จะเป็นตัวประจำอยู่แล้วแล้วก็มีเพลงที่จะออกอัลบั้มกับเซนนะครับเซนก็เนี่ยจะออกอัลบั้มกับฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันอยู่ที่ความเหมาะสมผมพูดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วรายการ The Star เป็น หนทางสู่วงการบันเทิงแต่ไม่ได้การันตีเลยว่า8คนสุดท้ายเมื่อจบรายการแล้วจะสามารถอยู่ในวงการบันเทิงได้มันตอบไม่ได้อยู่ที่คนดูด้วยอยู่ที่พวกคุณด้วยอยู่ที่ศักยภาพที่แท้จริงของเขาที่ก็จะต้องมาแข่งกับคนในวงการบันเทิงตัวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เห็นน่าแปลกอะไรเลย <laughs> นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ